สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการความรู้คู่แรงงานของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยาค่ะ และดิฉันนางสาวจินจุธาหวานแก้วค่ะ ใน episode ที่ 4 นี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะ เพราะว่ามีการเข้ามาร้องเรียนที่สำนักงานกันบ่อยมากเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการเลิกจ้างค่ะ อันดับแรกนะคะ เราไปดูตัวบทกฎหมายกันก่อนเลยค่ะ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 นะคะ มาตรา 17 บัญญัติไว้ว่า สัญญาจ้างย่อมสิ้นสุดลง เมื่อครบกำหนดระยะเวลาในสัญญาจ้าง โดยไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้า อันนี้ถือเป็นหลักทั่วไปนะคะ ถ้ามีกำหนดเวลาชัดเจนอยู่แล้ว เช่น ทำสัญญาจ้าง 3 เดือน ตั้งแต่วันที่ 1 มกราและสิ้นสุดสัญญาจ้างวันที่ 31 มีนาคมในปีเดียวกัน เช่นนี้ นายจ้างและลูกจ้างไม่จำเป็นต้องบอกกล่าวล่วงหน้าค่ะ เมื่อครบกำหนด 31 มีนา ก็ให้ถือว่าสัญญาจ้างดังกล่าวสิ้นสุดได้เลยค่ะ ในวรรคถัดไปนะคะ บัญญัติไว้ว่า ในกรณีที่สัญญาจ้างไม่มีกำหนดระยะเวลา นายจ้างหรือลูกจ้างอาจบอกเลิกสัญญาจ้าง โดยบอกกล่าวล่วงหน้าเป็นหนังสือให้อีกฝ่ายหนึ่งทราบ ในเมื่อถึงหรือก่อนจะถึงกำหนดจ่ายค่าจ้าง คราวหนึ่งคราวใด เพื่อให้เป็นผลเลิกสัญญากัน เมื่อถึงกำหนดจ่ายค่าจ้างคราวถัดไปข้างหน้าก็ได้ แต่ไม่จำเป็นต้องบอกกล่าวล่วงหน้าเกิน 3 เดือน ทั้งนี้ให้ถือว่าสัญญาจ้างทดลองงานเป็นสัญญาจ้างที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาด้วย การบอกเลิกสัญญาจ้างตามวรรคสองนายจ้างอาจจ่ายค่าจ้างให้ตามจำนวนที่จะต้องจ่าย จนถึงเวลาเลิกสัญญาตามที่กำหนดที่บอกกล่าว และให้ลูกจ้างออกจากงานได้ทันทีค่ะ อธิบายได้นะคะว่า ถ้าเป็นสัญญาจ้างแบบไม่มีกำหนดเวลา สมมุติว่านายจ้างหรือลูกจ้างต้องการสิ้นสุดสัญญาดังกล่าวแล้ว เช่น นายจ้างกำหนดจ่ายค่าจ้างทุกวันที่ 25 ของเดือน และนายจ้างต้องการเลิกจ้างลูกจ้าง นายจ้างจะต้องบอกกล่าวล่วงหน้า โดยการทำเป็นหนังสือว่าจะให้ลูกจ้างออกจากงาน ก่อน 1 รอบการจ่ายค่าจ้าง คือจะให้ลูกจ้างออกจากงานในวันที่ 25 ตุลาคม ก็จะต้องบอกกล่าวล่วงหน้าก่อนวันที่ 25 กันยายน ถือเป็น 1 รอบการจ่ายค่าจ้าง หากไม่บอกกล่าวล่วงหน้า นายจ้างสามารถจ่ายเงินแทนจำนวนที่ต้องจ่ายแทนได้ เช่น จะให้ลูกจ้างออกจากงานในวันที่ 25 ตุลาคม แต่วันนี้เป็นวันที่ 22 ตุลาคมแล้ว นายจ้างสามารถจ่ายค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า 1 เดือนได้ และก็ให้ลูกจ้างออกจากงานได้ทันทีในวันที่ 25 ตุลาคมค่ะ เพราะฉะนั้นลูกจ้างคนไหนโดนให้ออก อย่าลืมตรวจสอบสิทธิ์ตรงนี้กันด้วยนะคะ ต่อมานะคะ เราจะไปพูดถึงวรรคท้ายที่เป็นข้อยกเว้นกันเลยค่ะ การบอกกล่าวล่วงหน้าตามมาตรานี้ ไม่ใช้บังคับแก่การเลิกจ้างตามมาตรา 119 แห่งพระราชบัญญัตินี้ และมาตรา 583 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ ดังนั้นเนี่ย เราไปดูตัวบทกฎหมายของทั้งสองมาตรากันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ถ้าเข้าตาม2มาตรานี้นะคะ นายจ้างไม่จำเป็นต้องบอกกล่าวล่วงหน้านะคะ สามารถให้ลูกจ้างออกจากงานได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Channel PR กว๊านพะเยา News สสค.พะเยา ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน